ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐ ผู้บริสุทธิ์จากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่สาธุชน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการสายธารธรรม ได้กลับมาพบกับสาธุชนท่านผู้ฟัง อีกวาระหนึ่ง อาตมาภาพในนามของศูนย์เผยแผ่ธรรม คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ในนามของสำนักเรียน สำนักวิปัสสนากรรมฐาน วัดร่ำเปิงตโปทาราม ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ จะได้น้อมนำเอาซึ่งสารธรรมในคัมภีร์ วิสุทธิมรรคมาแสดงแก่สาธุชนท่านผู้ฟัง เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของพระปรมัตถธรรมในส่วนของไตรสิกขา คือหลักของศีลสมาธิปัญญา อันเป็นทางบริสุทธิ์แห่งจิต วันนี้ก็มาพูดถึง เรื่องเกี่ยวกับปริเฉทที่แปดเรียกว่าอนุสติกรรมฐานนิเทศ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของโกฏฐสะหรือกายคตาสติ พิจารณาโดย เห็นเป็นของปฏิกูลไม่สะอาดของ ผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ก็ได้กล่าวมาถึงหน้า สี่ร้อยยี่สิบสาม ที่ท่านกำหนดว่าเมื่อเริ่มเจริญกรรมฐาน ว่าให้ท่านให้พิจารณาดู โกฏฐสะโดย สีโดยสันฐาน โดยทิศโดยโอกาสและก็โดยปริเฉท เพื่อเป็นการ ให้เราได้พิจารณา โดยสีก็คือว่าสีของยึดอย่างเส้นผม ว่าเส้นผมสีดำหรือสีขาว โดยสันฐานมีลักษณะกลมยาว โดยทิศเกิดขึ้นเบื้องบนโดยโอกาสก็คือมีขอบเขต ที่ว่า เบื้องหน้าก็ถึงหน้าผากข้างหลังก็ถึงหลุมคอด้านข้างก็ถึงซอกหู โดยปริเฉทก็ว่าโดย ขอบเขตที่มันทะแยง ว่าใช่ว่า มันก็ ขุมขนมันก็ลุกลงไปในรังศีรษะ ส่วนปลายก็ชี้ออกไป ในอากาศขอบเขตมันก็สิ้นสุดแค่ไหนก็แค่นั้น ตามสภาพเส้นผมจะยาวสั้นอย่างไร ต่อมาที่ท่านแสดงไว้ในหัวข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามว่า ส่วนการกำหนดผมเหล่านั้นโดยเป็นสิ่งปฏิกูล ห้าประการ คือด้วยสามารถแห่งสีเป็นต้น พึงทราบดังต่อไปนี้ ธรรมดาผมเหล่านั้นแม้นจะว่าโดยสีก็ดีนะ โดยสันฐานก็ดี โดยกลิ่นก็ดี โดยที่อาศัยก็ดี โดยโอกาสก็ดีก็เป็นสิ่งปฏิกูล จริงอยู่พวกมนุษย์เห็นสิ่งใดๆที่มีสีคล้ายผม ในภาชนะยาคูหรือในภาชนะภัตตาหาร แม้นที่น่าพึงพอใจ ก็ยังน่าเกลียดว่าสิ่งนี้ปนกับผม จึงนำมันไปเสีย ผมทั้งหลายแม้นโดยสีก็ปฏิกูลด้วยประการฉะนี้ อันนี้ว่าเรื่องของเส้นผมเนี่ยนะ คือคนที่รัก สะอาดเป็นคนอนามัยจัด เป็นคนกลัวเรื่องของความสกปรกเชื้อโรค แม้แต่เส้นผมนั้น อาจจะเป็นของแม่เราของพี่สาวของเราของลูกสาวของเราก็ได้นะ ของ คุณย่าคุณยาย ป้าอาของเรา ที่เราเคารพรักที่เรานับถือที่เรา มีความใกล้ชิด สนิทสนมเชิดเชื้ออย่างยิ่ง แต่พอเส้นผมนั้นตกลงไปในอาหาร ไม่ว่า เป็นของใคร คนที่มีอนามัยจัดก็จะไม่กิน นะไม่เอาแล้วอะไรเนี่ย แต่ถ้าคนที่เขาปรงตกเออไม่เป็นไร ดึงเส้นผมออกจากจานข้าวเอาทิ้งไป บางทีก็ดึงเส้นผมออกจาก ก้อนข้าวเหนียว ดึงออกไปแล้วก็คิดเสียว่า มันผ่านความร้อนมามากพอแล้ว เชื้อโรคคงตายหมดนะทิ้งออกไป บางทีแกงผักนะพอแกงแคแกงผักบางทีเส้นผมติดมาด้วย ดึงออกทิ้งเสีย กินต่อ พอมันผ่านความร้อนมาแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้าเราคิดอย่างนี้มันก็ พอกินได้ แต่โดยทั่วไปไม่ยอมนะสมมติว่าเราไป อาจจะไปทานอาหารที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างสมมตินะร้านขายก๋วยเตี๋ยว ขายหมี่ขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้เส้นผมตกลง ปรากฏอยู่ในถ้วยนั่นก็ก็ต้องเรียกเจ้าของร้านนั่นนี่ คนเอาไปเปลี่ยนให้ฉันทีอันนี้ไม่ไหว เจ้าของร้านก็ต้อง รีบเปลี่ยนให้เพราะกลัวถูกโวยวายว่าทำอะไรไม่สะอาด ก็ย่อมเป็นไปได้ทีเดียวนะ จากนั้นก็ ท่านจึงบอกว่าเส้นผมเนี่ยมันเป็นปฏิกูลโดยสีเพียงแค่เห็นก็ ภาชนะอาหารหรือเครื่องดื่มนั้นน้ำนั้นก็จะถูกเททิ้งทิ้งขว้างไปเพราะเส้นผมเป็นเหตุนะ อืม อ่า อันหนึ่งคนทั้งหลายเมื่อรับประทานอาหารกลางคืน แม้ถูกต้อง อ่าเปลือกรักหรือ เปลือกปออันมีสันฐานดัง เส้นผมเข้า ก็จะเกลียดขึ้นมาอย่างนั้นเหมือนกัน ผมทั้งหลายเป็นสิ่งปฏิกูลโดยสันฐาน ดังกล่าวมานี้นะ คือว่า มันมีลักษณะ ยาวนะยาว และมีลักษณะ ยาวกลมอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งสิ่งนั้นไม่ใช่ผมซะหน่อยแต่ว่าคน เกิดอุปทานขึ้นมาว่าอันนี้คือเส้นผม ก็จะมีความรังเกียจ แม้ว่าจะไม่ใช่เส้นผมโดยตรงก็ก็รังเกียจได้ นะส่วน อันหนึ่งคนผมที่เว้นจากการตกแต่ง มีทาน้ำมันและอบดอกไม้เป็นต้น ก็ย่อมมีกลิ่นน่าเกลียดอย่างยิ่ง เมื่อใส่เข้าไป เข้าไปในไฟย่อมมีกลิ่นน่าเกลียดกว่านี้คือมีกลิ่นเหม็น ของเส้นผมที่ถูกไฟไหม้นั้น ก็ผมทั้งหลายโดยสีและสันฐานแม้นจะถึงเป็นของไม่น่าเกลียด แต่โดยกลิ่นเป็นสิ่งที่น่าเกลียดแท้ กลิ่นเส้นผมพอได้กลิ่นเหม็นไหม้ก็จะเกิดเบ้หน้าหนีนะ เปรียบเหมือนอุจจาระของเด็กเล็กๆโดยมีสีเหมือนขมิ้น แม้โดยสันฐานมีสันฐานเหมือนก้อนขมิ้น และซากสุนัข ดำที่ขึ้นพองที่เขาทิ้งไว้ณที่ทิ้งขยะ โดยมีสีเหมือนผลตาลสุก ตาลสุกคือมัน น้ำตาลเข้มๆนะ โดยสันฐานมีสันฐานเหมือนตะโพนที่เขาทิ้งไว้แล้ว แม้นเขี้ยว ของมันเล่าก็มีสันฐานเหมือนดอก มะลิตูมขาวนะ ดอกมะลิมันสีขาวนะมะลิตูมเพราะฉะนั้นอุจจาระเด็ก และซากสุนัขทั้งสองอย่าง ด้วยสีและสันฐานจะไม่เป็นของปฏิกูล จะไม่เป็นของปฏิกูลก็ได้แต่โดยกลิ่น เป็นสิ่งปฏิกูลแท้ ฉันใดแม้นผม ก็ฉันนั้นเหมือนกันโดยสีและสันฐาน จะไม่ปฏิกูลก็ได้แต่ว่าโดยกลิ่นเป็นสิ่งปฏิกูลแน่แท้ เด็กนะอุจจาระเด็กเล็กๆพ่อแม่ก็เก็บเอาไปทิ้งนะไม่ได้รังเกียจ คนใช้ หรือปู่ย่าตายายก็ช่วยเก็บช่วยทิ้งไป ถือว่ามันเป็นของเด็กอืม อ่า อย่างนี้นะ ท่านบอกว่าซากสุนัขที่เขาทิ้งไว้ข้าง กองขยะ สุนัขที่มี เส้นเส้นขนสีดำ แม้นดูไกลๆก็ไม่น่าเกลียดอะไร เขี้ยวมันขาวก็เหมือนกับดอกมะลิ แต่ว่ากลิ่นเหม็นของมันนะไม่ว่าจะเป็น ซากอุจจาระเด็กหรือว่าซากสุนัขที่ตาย ก็จะเป็นกลิ่นที่ปฏิกูลไม่ยินดีของคนทั้งหลาย อันหนึ่งเปรียบเหมือนผักสำหรับแกงที่เกิดในน้ำครำที่ไหลออกมาจากน้ำบ้าน มันขังอยู่ในที่ไม่สะอาดย่อมเป็นสิ่งน่าเกลียด ไม่น่าบริโภคของมนุษย์ชาวเมืองชั้นใด แม้นผมทั้งหลายก็ฉะนั้นจะเป็นสิ่งที่น่าเกลียด เพราะเกิดแต่น้ำที่ซึมออกมาแต่ส่วนต่างๆของร่างกายเหมือนกัน มีน้ำเหลืองมีน้ำเลือดน้ำมูดกรีด น้ำดีน้ำเสมหะเป็นต้น นี่เป็นความน่าเกลียดโดยที่อาศัยของเส้นผมนั้น อันหนึ่งธรรมดาผมเหล่านี้เกิดในกองแห่งส่วนสามสิบเอ็ดส่วน เปรียบดังผักเกิดที่กองคูดผมเหล่านั้นจัดว่าเป็นสิ่งน่าเกลียดอย่างยิ่ง เพราะเกิด ในที่ไม่สะอาดดุจผักเกิดในป่าช้าและที่ขยะมูลฝอยเป็นต้น และเปรียบดังดอกบัวหลวงและดอกบัวสายเป็นต้นที่เกิดในที่ไม่สะอาดมีคูเมืองเป็นต้น นี่แหละเป็นความปฏิกูลโดยโอกาสแห่งผมเหล่านั้น พระโยคาวาจรพึงกำหนดด้วยความเป็นของปฏิกูลโดยส่วนห้าโดยสีโดยสันฐานโดยกลิ่น ที่อาศัย และโอกาสแห่งส่วนทั้งปวงดุจ กำหนดความเป็นของปฏิกูลแห่งผมทั้งหลายฉะนั้นเถิด ว่าแต่ว่าโดยสีสันฐานที่โดยโอกาสและปฏิเสธ ต้องกำหนดเป็นแผนกแผนกทุกๆส่วน นี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายจะเห็นว่า ท่านแสดงไว้ว่าท่านเปรียบว่าเหมือนกับว่า สมมติเป็นผักกระเฉดผักบุ้งอย่างนี้นะผักที่มันเป็นผักหนองน้ำ แต่มันเกิดที่บ่อน้ำคลำมัน เน่าเหม็นเนี่ย ก็ไม่อยากจะเอามากินนะ แต่ถ้าชาวบ้านที่มีอาชีพเก็บผักขายไปเก็บเอามาล้างสะอาดแล้วใส่ภาชนะอย่างดี อาจจะเอาไปวางบนห้าง ใน ร้าน สรรพสินค้าที่ นี่เขตปลอดสารพิษ <laughs> ผักชีวภาพ ผักที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่มีสารพิษ ชาวบ้านทั้งหลายเรียกว่า ผู้มีอันจะกินทั้งหลาย คนหญิงคนใดทั้งหลายข้าราชการผู้ใหญ่ทั้งหลาย หรือพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายก็ กล่าวว่าเอออันนี้เป็นผักคุณภาพ เพราะว่าเป็นผักปลอดสารพิษเป็นของที่ดี แต่ที่แท้มันก็มาจาก บ่อน้ำคลำน้ำคลองน้ำ อะไรนั่นเองแต่ว่าเมื่อจัดเอาวางไว้ดีแล้วก็เหมือนไม่น่าเกลียด เหมือนกับเส้นผมของคนเรานะ เมื่อสระเมื่อเช็ดเมื่อล้างเมื่ออบน้ำหอมประดับด้วยดอกไม้ประดับด้วยเครื่องผูกเส้นผมอย่างดี ก็ดูเป็นของสวยสดงดงามนะเราก็มี เรียกว่ามีพวกแชมพู นะครีมอะไรต่างๆนวดเส้นผมสระผมแล้วก็นวดผมแล้วก็จัด หวีจัดอะไรแล้วก็เป็น ดูเป็นของสวยงามถึงกับมีการประกวดนางงามผมงามอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่าอย่างนี้ก็ถือว่าเพราะให้ความสำคัญในความสวยงาม อ่าแต่ที่แท้มันก็ มาจาก อ่าที่ว่าใต้ผิวหนังเนี่ยมัน มันมีน้ำเลือดน้ำเหลือง อ่า เขาอ่ามามาหล่อเลี้ยงน้ำไขมัน อ่าที่มาหล่อเลี้ยงอยู่ อ่าในเส้นผมนั้นใช่ไหม เขาเรียกว่าไขมันดี มีพวกวิตามินมีโปรตีนเกลือแร่มีอะไรดีกับเส้นผมก็งดงามอืม เรียกว่าเส้นผมสมบูรณ์อะไรอย่างนี้นะ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นของไม่สะอาดเมื่อ มันตกลงไปในภาชนะ ที่เป็นที่เรารู้สมมติว่าสะอาดเช่น ภาชนะในการใช้ขบฉัน ภาชนะในการนุ่งห่ม ภาชนะในการ รองนั่งรองนอนอย่างนี้ เมื่อตกลงไปแล้วก็ดูไม่ไม่ดีนะ แต่ในครอบครัวเราเอง กุฏิเราเองห้องเราเองนะ เส้นผมของเราตกลงไปเราอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไปนอนบ้านเขาล่ะ ไปนอนตามโรงแรมหรือว่าห้องพัก ห้องเช่าอะไรต่างๆเส้นผมเต็มไปหมด นอนไม่ได้แล้วนะ ยอมรับไม่ได้ เขาจะบอกว่าเนี่ยเป็นของมหาเศรษฐีของคนมีบุญของดารา ยังไงเราก็ไม่ยอมเอาแล้วนะญาติโยมเพราะว่าอะไรเพราะไม่รู้ว่าเป็นของใคร ดีไม่ดีจะมาอ้างแม้จะเป็นดารา ระดับท็อปสิบระดับ ยอดเยี่ยมเยี่ยมยอดแล้วเราก็ เป็นนักกีฬานักอะไรก็ตามแต่เราก็คงจะไม่ยอมรับในความเป็นไปอย่างนี้ เพราะห้องนี้ไม่สะอาด จะให้มาเรามานอนมาพักได้ยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ตัวนี้ก็มาพูดถึงว่าท่านเปรียบเทียบเอียงหนึ่งว่า เรามาพิจารณาถึงเส้นผมที่มันเกิดขึ้นโดยอาศัยผิวหนัง แล้วก็มีน้ำเลือดน้ำเหลืองมีไขมันมีอะไรต่างๆหล่อเลี้ยงเนี่ยนะ ท่านก็ออกมาเหมือนกับว่า ท่านพูดน่าให้เห็นภาพ เหมือนผักที่เกิดในป่าช้ามันจะสวยงามยังไงชาวบ้านก็ไม่กล้าไปเก็บกิน เพราะสมัยก่อนนั้นป่าช้านั้นเป็นเรียกว่ามีมีการฝังศพนะ มีการฝังศพที่ป่าช้า นะ แม้จะมี ผักไม้นะผักกุดพวกเฟิร์นพวก ผักป่าผักบ้านที่เขาปลูก งดงามคนก็ไม่กล้าเด็ดมากิน กลัว มันไม่สะอาดอาจจะได้จากที่ว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองหรือว่า ปุ๋ยที่สลายจากซากศพนั้นเป็นอาจจะเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายนี้ หรือต้นไม้เหล่านั้น ได้ได้กินจากปุ๋ยธรรมชาตินั้นนะ หรือบางทีก็มีนะที่ ที่บ้านอาตมาภาพเองเนี่ยมีป่าช้าแล้วก็ เหมือนกับทั่วไปนะแต่ว่ามันมีลำเหมืองรอบป่าช้านั้น เวลาคนตายบางครั้งเนี่ยเขามีศพตายแบบตายทั้งกลมหรือตายโหงตาย ถูกเขาฆาตกรรมเนี่ย สมัยก่อนเขาไม่ได้ยอมเผาเขาจะฝัง เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ อ่า มันก็มี พวกปลาไหลอะไรเนาะพวกปลาไหลเนี่ยนะ ซึ่งมันอยู่ใกล้บริเวณนั้นมันก็ไปอาจจะไปกินซากศพนั้นนะ ยิ่งถ้าเป็นหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไปกินซากศพไปนะ จะไม่มีใครกล้าไปนะแม้จะมีปลาไหลเยอะแยะนะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ไม่มีค่า กล้าไปเอาพวกเอาไซเอาอะไร เอาลันเอาไซเนี่ยไปใส่ไปตักเอาปลาไหลเพราะ รังเกียจนะไม่เอานะ เพราะคิดว่ามันอาจจะเป็นที่ไปเป็นสัตว์ที่ไปกินซากศพอะไรอย่างนี้นะ ก็ไม่มีใครเอาไปกินนะนี่ก็เป็นเว้นแต่ว่ามันออกแล้วมันไปอยู่ที่ไกลหลายหลังจากนั้นมันไปอยู่ที่ไกลๆเป็น ห่างจากป่าช้าไปถึงร้อยวาสองร้อยวาอะไรอย่างนี้ ถ้าคนไปเจอก็ ตายเรียบร้อยนะ แต่ถ้าแถวป่าช้าแล้วก็คนก็ ให้ชีวิตมันไปก่อนอะไรประเภทนั้นนะ อันนี้เป็นต้นนะเรียกว่าความไม่ไม่ไม่สะอาดความเป็นปฏิกูล แม้แต่สัตว์ประเภทพวกปลาไหลพวกแมงดาพวกอะไรต่างๆนี่มันก็ ปลอดภัยแม้แต่พืชผัก ก็ยังไม่มีใครเอาไปกินเพราะความปฏิกูลว่า มันอาจจะอาศัยปุ๋ยอาศัยน้ำเลือดน้ำเหลืองของซากศพนั้นเป็นอาหาร อย่างนี้เป็นต้นนะ หรือไม่ต้องอื่นไกลนะแม้แต่แค่ว่าต้นไม้ที่เกิดขึ้นบนกองขยะหรือมูลฝอยที่ทิ้ง บางคนก็ไม่อยากจะกินต้นไม้นั้นผลไม้นั้นนะ อาตมาเคยเปรียบเทียบว่าเนี่ยมันเหมือนกับว่า แตงโมหรือแตงอะไรก็ตามแต่นะ แตงร้านแตงโมอะไรก็ตามแต่ มาที่เขาทิ้งเม็ดทิ้งเปลือกมันลงที่กองขยะหลังบ้าน ต่อมามันก็งอกออกมาเป็นเครือแตงโม นะสวยงามมีลูกใหญ่ ผลใหญ่นะ พอมันโตเต็มที่มันแก่เต็มที่มันสุก ชาวบ้านก็เห็นว่าอันนี้มันเป็นขยะธรรมดาเป็นขยะใบไม้เป็นขยะที่เราทิ้งขว้าง อ่า ขยะมูลฝอยอะไรต่างๆเขาก็เอาไป ผ่านะผ่ากิน แล้วขึ้นโต๊ะอาหารอย่างดีนะ กรอบอร่อย เราไม่ยินดีในกองขยะก็จริงแต่ว่าเรายินดีใน แตงโมที่มีเนื้อแดง อ่า รู้สึกว่าดูดีนะ กินแล้วก็อร่อยดีอะไรแบบนี้ก็ไม่รังเกียจเพราะถือว่าอันนี้เป็นขยะมูลฝอยธรรมดานะ แต่ว่าถ้ามันเป็น มันแบบขยะไม่สะอาดนะมันก็คนเราก็คิดหนัก เช่นกอง มูดกองคูดกองสัตว์ปฏิกูลเช่น พวกสุนัขพวกหนูพวกสัตว์ ที่มันตายไม่เหม็นเน่าเนี่ยคนก็ไม่ยินดี แต่ความจริงมันก็เป็นปุ๋ยธรรมชาตินั่นแหละนะ สมัยเป็นเด็กก็เหมือนกันสมัยเป็นเด็กนี่ถ้าสุนัขที่บ้านตาย แม่ก็บอกว่าอ้าวไปขุดหลุม ใกล้ต้นไม้อาจจะเป็นต้นมะม่วงต้นอะไรก็ตามแต่ต้นไม้ที่เรากินได้นะ ขุดหลุมแล้วก็ฝังกลบอย่างดี อย่างน้อยสุดก็เป็นปุ๋ยให้แก่ต้นไม้นั้น เราก็ไม่รังเกียจอะไรเพราะว่ามันก็สุนัขบ้านเรา ที่เราเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กอะไรอย่างนี้ ก็จัดการซักศพมันเสีย โดยเอาทำเป็นปุ๋ยไป อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งว่าเราไม่รังเกียจในแง่นี้ ดอกบัวท่านก็เปรียบเทียบว่าดอกบัวเนี่ยมันสวยงามก็จริงแต่ว่ามันเกิดที่คูเมืองที่มันมีแต่มูดคูดหลั่งไหลออกมาก็ แม้จะเป็นดอกบัวที่สวยงามแต่เราก็รู้สึกว่า มันไม่น่าเอามาประดับ แต่ถ้าเราได้ดอกบัวจากสระที่น้ำใสสะอาด แม้แต่เราเองก็ยังสามารถดำผุดดำโผว่ายไปเก็บเอามาได้อย่างนี้ก็ ก็เป็นดอกบัวเป็นดอกไม้ที่มีความหมายมีค่า ไม่รู้สึกน่ารังเกียจแต่ถ้า ดอกบัวนั้นแม้จะเป็นดอกไม้ที่เรามองว่าเป็นดอกไม้ที่สะอาดสูงมีกลิ่น หอมกลุ่นงดงามตาแต่ว่า น้ำและสิ่งปฏิกูลที่อยู่ในน้ำนั้นมันน่าเกลียดมากๆเราก็ไม่ยินดีที่จะเอาไปเก็บมา ไปบูชาพระอย่างนี้ก็ปล่อยให้มันโตอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น เรามีความงดงามไปบนพื้นบนสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลนั้นเสียเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกับเส้นผมของคนเรานี่ก็เช่นเดียวกัน มันงอกออกมาในจากสิ่งปฏิกูลว่ามีน้ำเหลืองน้ำน้ำเหลืองน้ำเลือดมีไขมัน ที่สะสม ท่านยังกล่าวว่ามีพวกน้ำน้ำดีที่มันอาจจะแผ่ซึมซาบไปทั่วร่างกาย อะไรว่าสิ่งอื่นๆใดนะน้ำเมือกน้ำอะไรต่างๆสันมูดและกีสนี่คงจะไม่มีมันไม่คงมันจะไม่อยู่บนหัวนะ เนี่ยท่านก็ยังกล่าวไว้ว่า อ่ามันก็เป็นของไม่สะอาดอย่างนี้ ก็ให้พึงดูและสังเกตความเป็นไปของมันอย่างนี้โดยสีโดยสันฐานโดยกลิ่น ที่เมื่อเมื่อมีกลิ่นเหม็น และที่อยู่อาศัยของมันและโอกาสที่มันเป็นไปนั้นว่าเป็นสิ่งที่ น่ารังเกียจปฏิกูลเราก็จะได้ปล่อยวางการยึดติดว่าเป็นของสวยงามนั่นเอง เวลาแห่งการบรรยายธรรมก็หมดลงเองแล้วจึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความสวัสดีความเจริญธรรมทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังจงทุกทั่วหน้ากันด้วยเทอญขอเจริญพร